สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่ผมนายเกือบสุขนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มกาชา Uber Fest ให้ผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ก็ผมมีทั้งหมด 19 ตัวนะครับ เราก็ไปสุ่มกันเลยครับผม ดูซิว่าตัวแรกจะได้ตัวอะไรเอ่ยนะครับ โอ้โห เป็น Thief Cat นะฮะคุณผู้ชม ตัวนี้ผมก็มีแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่ได้ใช้ด้วยนะครับผมเราได้ตัวของ Lucky Ticket ด้วยนะครับ โอเคครับ เราก็ไปสุ่มกันต่อเลยนะฮะ ตัวที่ 2 ตัวอะไร ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ดีนะครับคุณผู้ชม ก็เป็นตัวของ Salon Cat นะครับ พอ Evo ก็จะกลายเป็น Cyborg Cat นะครับ เป็นตัวทำ damage ได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ โอเคครับผม โอ้ตัวนี้ก็ดีนะครับคุณผู้ชม ก็เป็น Apple Cat นะครับ Freeze สำหรับ Red Enemy นะครับ ถ้า Evo ก็จะกลายเป็น 100% นะครับในร่าง True Form นั่นเองครับผม โอเคครับผม ก็ไปสุ่มกันเลยนะครับ ตัวที่ 4โอ้โห บอกว่าดีนี่คือมาเลยนะครับคุณผู้ชม ก็เป็น Salon Cat นะครับ ก็สามารถที่จะ stack ได้นะครับ แล้วก็แร่ใช้น้อยด้วยนะครับสำหรับ Salon Cat นั่นเองครับผม โอเคครับ ตัวนี้ผมก็มีแล้วนะครับคุณผู้ชม ก็ Matador Cat นั่นเองครับผม เจ้าแมวนี้ก็ต้องใช้ของที่ค่อนข้างแรงในการ evo นะครับ ก็เป็นกาชาที่ผมสุ่มไม่เคยได้ตัวดีเลยนะครับคุณผู้ชมUber Fest โอเคครับผม ก็เป็นตัวของ Surf Cat นั่นเองครับผม มีความสามารถในการ freeze alien นะครับ แล้วก็สไวนะครับผมเป็นโอกาสสุ่มติดนะครับ โอเคครับผมเราสุ่มมาหลายใบแล้วนะ เราก็ยังไม่ได้ Uber เลยนะครับ Salon Cat ตัวที่ 3 นะครับคุณผู้ชม โอ้โห พูดว่าดีนี่คือมาเยอะเลยนะครับ ก็โอเคครับผม เราจะไม่พูดว่าตัวนี้เป็นตัวดีแล้วนะครับ ดูซิว่ามันจะมาอีกหรือเปล่านะ โอเคครับผม ไปเปิดกันต่อเลยนะครับ ในตัวอะไร เจ้าแมวจอมยุทธนะครับ ผมก็จำชื่อเขาไม่ได้นะครับ Wushu Cat นะครับ โอเคครับผม เป็นตัวที่ดีนะครับ Zombie Killer แล้วก็มีความสามารถในการป้องกันนะครับ ลด damage นั่นเองครับผม ตัวนี้ก็เป็น Wheel Cat นะครับ หรือแมวกงจักรนั่นเองครับผม มีความสามารถในการ massive damage alien นะครับ แต่ว่ายืนหน้าไปหน่อยนะ ตรงนี้ โอเคครับผมเรียกได้ว่านะฮะคุณผู้ชม เราก็ผ่านมาเกินครึ่งแล้วนะครับคุณผู้ชม เราก็ยังไม่ได้ Uber สักตัวเลยนะ นี่เรียกว่า 19 ใบเนี่ยมันควรที่จะได้ Uber สัก 1 ตัวนะครับ โอ้โห เหมือนว่าผมดวงไม่ดีนะครับคุณผู้ชม ก็กาชานี้นะครับ ก็เป็นเพิ่มโอกาส 9% นั่นเองครับผม จาก 6% นะครับผม แล้วก็เป็นตู้ที่รวม Uber เก่งๆนะครับ เข้ามาในตู้นี้ตู้เดียวนะครับคุณผู้ชม นี่ขนาดว่าผม สุ่มมาหลายใบแล้วนะครับ แล้วก็ตู้นี้เนี่ย มันเป็นแบบว่ารวม Uber เข้ามาในตู้นี้นะครับ ซึ่งมันจะเยอะกว่าปกตินะครับ ผมก็ยังสุ่มไม่ได้เลยนะครับ ดวงเราไม่มีจริงๆนะ เหลือไม่กี่ใบแล้วนะครับผู้ชม ดูซิว่าจะมีโอกาสเล็กๆหรือเปล่านะครับ ที่เราจะได้ โอ้โห Thief Cat ตัวที่2นะครับคุณผู้ชม ผมก็ไม่ได้ใช้นะ ตัวนี้ก็ไม่ได้อัปเกรดด้วยนะครับ โอเคครับผมเหลือ6ใบสุดท้ายนะ ดูซิว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับผม โอ้โห Salon Cat นะคุณผู้ชมตัวที่4แล้วมั้งเนี่ย ก็จริงๆนะครับ ตัวนี้ก็ดีนะครับคุณผู้ชม เป็นตัวทำ damage ได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยครับ โอเคครับผม Rover Cat นะคุณผู้ชม ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ดีนะครับ ถ้า Evo ได้นะครับ จะเป็นตัวที่เหมาะเอาไปลงด่านCat of Cosmo นะครับคุณผู้ชม โอเคครับผม Matador Cat นะคุณผู้ชม ตัวที่2นะครับ ตัวนี้ก็ Evo ยากนะครับ โอเคครับผมเหลือ3ใบสุดท้ายนั่นเองครับผมดูซิว่า จะมีโอกาสเล็กน้อยที่เราจะได้หรือเปล่านะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็เป็น Swordman Cat นะครับMassive Damage สำหรับเจ้าตัวของ Red Enemy นั่นเอง อีก2ใบสุดท้ายนะครับคุณผู้ชม โอ้โห แสงสีทองนะครับ ดูซิว่าเราจะได้ตัวอะไรนะครับ เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย ผมยังไม่เคยมีนะครับ ตัวนี้ โอเคครับผมMighty Recon Corps นะครับคุณผู้ชม ผมก็รู้เลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันต้องเก่งกับ ตัวซอมบี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นกาชาIron Legion นะครับ ก็ผมถามว่าผมต้องการไหมผมก็ต้องการอยู่นะครับ ผมยังไม่ค่อยมีตัวที่ killer ซอมบี้ดีๆนะครับ โอเคครับผม เขาลดราคานะครับ เราก็จัดสักหน่อยนะครับ ดูซิว่าจะมีดวงหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม โอเคครับผม เป็นตัวอะไร แมวตัวนี้ผมก็มีแล้วนะครับ เป็นตัวที่ดีเหมือนกันเนาะเป็นตัวที่ เหมาะกับเจอซอมบี้นะครับ โอเคครับผม เราได้ตัวอะไรกันบ้างนะครับ ก็เราได้ตัวใหม่1ตัวนะครับ ก็เป็นเจ้าตัวนี้นี่เองนะครับคุณผู้ชม โอเคครับผม เราก็มาดูรายละเอียดสำหรับเจ้าตัวนี้กันเลยนะครับคุณผู้ชม มีความสามารถในการ Attack Only นะครับคุณผู้ชม จะโจมตีเฉพาะ unit ที่กำหนดนะครับ ซึ่งทุกธาตุนะครับ ยกเว้นธาตุสีขาวนั่นเองครับผม ส่วน ability ก็จะเป็นตัวของ Zombie Killer นะครับ แล้วก็ตัวของ Area Attack นั่นเองครับผม โอเคครับผม ก็ สำหรับตัวนี้นะครับ ในร่างแรกก็จะมีประมาณนี้นะครับร่างที่2ก็เหมือนกันนะครับความสามารถเหมือนกันนั่นเองครับผม เราก็มา evo กันเลยครับผม ดูสิว่า ตัวนี้เนี่ยความสามารถจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับ โอเคครับผม Enchant เรียบร้อยนะครับ อ๋อ Orbital Annihilator Ragnarok นะครับ โอเคครับผมคุณผู้ชมก็จะมีความสามารถใหม่เพิ่มเข้ามานะครับนั่นคือ Omni Strike นะครับ จะโจมตีโดนทั้งแนวหน้าแล้วก็แนวหลังนะครับ ของตัวเราเองนั่นเองครับผม แล้วก็ไปลองกันเลยนะครับ เราอยู่ใน chapter ที่ 1 นะครับ Korea Cat of Empire นั่นเองครับผม โอเคครับผม ตัวนี้นะครับก็จะมีแร่อยู่ที่ 4,500 นะครับ แต่ว่านี่คือ chapter ที่ 1 นั่นเองครับผม แร่เลยลดเนาะนะครับผม ก็มีความสามารถในการAttacks only โจมตีเฉพาะ unit ที่กำหนดนะครับ แล้วก็ ตัวของ Zombie Killer นะครับ เป็นการสังหารซอมบี้นะครับ ให้ราบคาบนึงครับผม แล้วก็ตัวของความสามารถใหม่นะครับ ก็เป็น Omni Strike นั่นเองครับผม โจมตีโดนทั้งแนวหน้าและก็แนวหลังของตัวเองนั่นเองครับผม คุณผู้ชมนะครับ สังเกตเห็นว่าตัวนี้นะครับจะไม่โจมตีสำหรับ unit สีขาวนั่นเองครับผม ถามว่ามันจะมีข้อดียังไงล่ะครับ ก็ผมว่ามันน่าจะเป็นข้อจำกัดสำหรับตัวนี้นะครับ บางทีเนี่ย damage เขาอาจจะแรงก็ได้นะครับ มันทำให้ต้องจำกัดการตีนั่นเองครับผม ดูการโจมตีนะครับ นิด ติ้ว โอเคครับผมคุณผู้ชม เราก็มาอยู่ในด่านของแคนาดานะครับ ใน chapter ที่ 3 Into the Future นั่นเองครับผม เราก็จะมาทดลองกันเลยนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยจะสู้กับซอมบี้ได้ดีขนาดไหนนะครับคุณผู้ชม ก็แร่เนี่ยค่อนข้างที่จะ มีพอเยอะพอสมควรเลยนะครับต้องใช้เวลาในการเรียกเองครับผมเราก็ไปเก็บเงินกันก่อนนะครับโดยการส่งบาร็อกออกไปได้เองครับผม ก็บาร็อกก็เป็นตัวที่เก่งมากเนาะนะครับเป็นตัวที่ทำ damage ได้อย่างรุนแรง แล้วก็ตีเร็วด้วยนะครับ ตีเรียบร้อย เหมือนว่าเจ้าผีเสื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะครับ โอเคครับผมเราได้เงินเรียบร้อยนะครับ เราก็รอจังหวะนะครับ ปล่อยตัวนะครับปล่อยตัวมานะครับ ยิงนะครับอีด ติ้ว นะครับ นี่นะครับคุณผู้ชม Omni Strike นะครับจะสังเกตเห็นว่า เมื่อกี้นะครับศัตรูเนี่ยไม่ได้อยู่แนวหน้านะครับ แต่ว่าไปอยู่แนวหลังของเจ้าตัวนี้นั่นเองครับผม เป็นผลมาจาก Omni Strike นะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับคุณผู้ชม มีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่ ช้านะครับ แต่ว่านั่นเป็นข้อดีเนาะสำหรับการเจอซอมบี้นั่นเองครับผม เวลาซอมบี้นะครับเขามานะครับเขาจะมุดดิน ลงมานะครับแล้วก็โผล่มาได้เองครับผม อย่างแนวหลังนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวรับมือในจังหวะนั้นนั่นเองครับผม แต่ผมมองว่าตัวนี้เนี่ย มันดูตีใกล้ไปหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กกว่าแมวปกตินะครับ แต่ว่า นี่นะครับผู้ชมโดน knockback นะครับ น่าจะเป็นผลของเราเสียเลือดนั่นเองครับผม นี่นะครับผู้ชมผมมองว่าตัวนี้ตีใกล้ไปหน่อยนะครับ แต่ว่าแอนิเมชันอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะดูแลรุนแรงมากเลยนะครับคุณผู้ชม ปุ้มนะครับผู้ชมระเบิดลูกใหญ่เลยนะครับ โอเคผม เจ้าหมูป่าซอมบี้นะครับ อันตรายนะครับเนี่ย เราก็ต้องรีบจบนะครับ เพราะว่า ถ้ายื้อไปเนี่ยมันจะยิ่งเสียเปรียบนะครับ โอเคผมเราก็ไปดูตาต่อไปกันเลยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมเราก็อยู่ในด่านของรัสเซีย chapter ที่ 2 ของ Cat of Empire นะครับ ครั้งนี้นะผมก็จะพยายามปล่อยตัวให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยจะใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับ โดยการที่ผมจะปล่อยตัวชน ไปกันไว้นะครับ แล้วก็ปล่อยตัว ของOrbital Annihilator Ragnarok นะครับ หรือว่า OAR นั่นเองครับผม ไปแค่ตัวเดียวเนาะ โอเคครับผม เราก็มาดูเลยนะครับ อี ปิ้ง บุ้มโอ้โห โดน ตัวของ ตัวนี้ ทำการ zombie killer ก่อนนะครับ โอเคครับผม เราก็ปล่อยตัวไปแค่นี้นะครับ โอเคครับคุณผู้ชมก็ เจ้าตัวที่มีความสามารถในการ Attack Only นะครับ ก็จะเป็นข้อจำกัดเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่นะครับ ตัวเหล่านี้เนี่ยเขาจะมี base damage ที่สูงนะครับ เราก็มารอดูกันเลยนะครับ ว่าเลือดป้อมจะเหลือเท่าไหร่นะครับ วีด บึ้มโอ้โห เลือดป้อมนะครับ จาก 90,000 เหลือ 10,000 นะครับ ถือว่าโจมตีแรงมากๆเลยนะครับ เรียกได้ว่านะครับ damage เนี่ยใกล้เคียงกับบาล็อกมากๆเลยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชม เราก็มาสรุปรวบยอดกันนะครับสำหรับเจ้าตัว OAR นะครับ หรือว่า ตัวของ Orbital Annihilator Ragnarok นะครับ โอเคครับผม ก็มีความสามารถในการ Attack Only นะครับ จะเป็นข้อจำกัดนะครับทำให้ไม่สามารถตี unit สีขาวได้นะครับ ซึ่ง ก็สมเหตุสมผลนะ เพราะว่า damage เขาเนี่ย base damage เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับ แล้วก็ตัวความสามารถในการ zombie killer ใช้กำจัดซอมบี้นะครับ แล้วก็ Omni Strike ใช้สำหรับการกำจัด unit แนวหน้าและก็แนวหลังนะครับ ผมก็คงต้องจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมนะครับคิดเห็นกันอย่างไรสามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับสวัสดีนะครับ ขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่รับชมจนจบคลิป สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ บ๊ายบายไปแล้วจ้า